พี่พี่นิดไม่ออกมาเนี่ย
โอ้
พี่นิดไม่มาดูงานนี้
นะ ประชุมประชุม
โอ้เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยได้เนาะ
เออ
เดี๋ยวเบิกตังค์
แล้วบอกประชุมประชุม บอกว่าพี่เลี้ยงเอาไหมนี่ยังไม่ได้เลี้ยงเขาเลยนะนายก
เดี๋ยว
<laughs> ยังไม่ได้เลี้ยงเลย
เออ
ขอขอขึ้นมาให้ก่อนสามพัน
อืม
มันวิ่งไปวิ่งมาสองเที่ยวสามเที่ยว
เอาก็ไปเอาเสาตรงที่ทำงานเราแล้ว
โอ้ย จะบอกให้เขาไป
อ๋อก็ไปตอนเนาะ
มาเขาไม่ทำให้ไวขนาดนี้หรอก ใช่ไหม
ดีไม่มีปัญหาเรื่องประปา
เฮ้ยลิ้นให้พี่ด้วย แก้วพี่ เออ เมื่อกี้ขายกอไผ่ได้สี่ร้อย เรียกเอามาเรียก
ใครใคร ใครใครอันเอามาเลยเหรอ
กอไผ่ก็มาไอ้พวกไอ้กรมที่ดินนี่มันทำไอ้ตรงบ้านไซอะไร
อืม
พี่อะไรเออกูเอาขวดหนึ่ง มึงจะทำอะไรก็ทำไมมึงเอามาให้กูขวดหนึ่งกูบอกว่าขวดหนึ่งอะไรสองร้อยห้าสิบพอ มันปั๊บมันแถมให้มาสี่ร้อยกูเออเอาสี่ร้อยกับสี่ร้อยมึงเอาไปเลย ไอ้สี่ร้อยตอนเช้านะหมดแล้ว นี่ได้มาอีกสี่ร้อยก็หมดแล้ว
หมดเลย วันนี้ไปเมืองก็เติมน้ำมันเอง
โอ้ย
ดูด้วยเจ้านาย
ผมไม่เคยเห็นใจเลย
ดูเราเจ้านายคือไม่มีตังค์กูเลยไม่อยากวุ่นวายหรอกวะ สีเติมเองเหรอก็รถเจ้าของยังกันจะเคยทันหรอก
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไอ้เฉยบอกโทรโทรให้ไปเอาเซิร์ชมามาเอาเด้อ
เออ ก็จะไปเอาอะไรพวกนี้ไปเอาเราไปเอาผลเทสอีก
กูว่าตายแล้วกูยังไงเนาะ กูบอกว่ามึงเซ็นทั้งหมดเลยบอกให้ลูกน้องมึงทำทั้งหมดเลยกูว่าแล้วกับมึง
เออไม่ยากหรอก แทนได้เงินก่อนจะไปดูแลเองนั่นแหละ อันนี้ทำให้ถูกใจเจ้านายเขาก่อน ใช่ไหม
อืม โอ้เธอบ้าเดละอบ เอาอบ อ่ะเธอบ้าเดละ เน้นจะนี่กี่เส้นหน่อยเฮ้ยเส้นหน่อยเฮ้ยนี่เส้นหน่อยเฮ้ย ฮะ ไอเดเซนเส้นหน่อย ทำไมไม่บอกพี่กูยังไม่ได้ผูกมือเลย เออเออ ไอ้ทีหลังแต่กูรู้นะไม่อีกจะเตะซ้ำเลยนะมึง อ๋อบักฮา โอ้เป็นเรื่อง มึง มันยังมือกระตุกโต เออบอกปลาพุ่นมาแต่ อันนี้คือไอ้บ้านบ้านเรากูเนี่ยไม่ถึงงานด้วย เปิดมาเปิดบ้านมันมาเถอะโอ๊ยปลาเลยเถอะเขาเรื่องเอาระวังไอ้กูนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการให้ ปัญญาใช่ไหม เดี๋ยวจัดการเฮ้ยบางแรงนะบางแรงต้องแรงบาง เอ๊ะอยู่นิ่งไว้แต่ ตามไปตาม เออตับตับเบาตับเขาเรียกเขาเรียกวางไว้เลย ตับเบา เอ๊ะนะไม่เป็นไร พี่มันสายธรรมดา ครับบอกมัน เดี๋ยวผมจัดการให้แน่นอนบอกพี่มัน หน้าตาตัวนี่เรา อ่าดูกับ